สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมเกษตรกรเลี้ยงวัวครับ มาชมแม่วัวครับเป็นแม่สาวท้องแรก ท้องหนึ่งเดือนครับครับพ่อพันธุ์ ทับตัวนะครับนี่ทับตัวครับ บราห์มันแดงครับ อ่า นี่ครับทรงสวยๆครับท่านใดที่กำลังหาวัวเลี้ยงครับตอนนี้ท้องหนึ่งเดือนนะครับ ดูครับลักษณะ ฉีดก็ดีครับแข้งขาดีเล็บดีครับ ท้าย สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเลยครับ ถือว่าเพศครับก็หางเบี่ยงเพศหดก็อาจจะท้องแล้วครับเนี่ยหนังหนาๆครับเนี่ย พร้อมย้ายบ้านนะครับ ท่านใดที่กำลังหาวัวเลี้ยงครับนี่ นี่ ทรงสวยงามครับถือว่าใช้ได้ครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ห้าหมื่นหกพันนะครับต่อรองได้นิดหน่อยครับ นี่ ใจก็มาดูตัวจริงครับอยู่ใกล้ๆครับ แผ่นหลังนี่ตรงครับ ถือว่าสวยงามครับนี่ เป็น วัวบราห์มันลูกผสมครับไม่มีเครื่องดำนะครับนี่ ถือว่าสวยงามครับ ดูเพศของเขาครับ ดูกกหางครับนี่ กินหญ้าดีด้วยครับ สาวท้องแรกครับหนังหนาๆครับ สวยงามครับตัวนี้ครับน่าเลี้ยงครับ ในตัวก็หนึ่งเดือนครับ ดูครับนมนมครบ ปากใหญ่ปากกว้างครับลำตัวยาวสวยครับ smooth ครับตัวนี้ครับ smooth มากครับ เอาไปพัฒนาต่อยอดครับ แผ่นหลังนี่ตรงนี่ สวยครับตัวนี้ครับ โอ้ดูกินฟางครับ โอ้ ห้าหมื่นหกพันครับ หนังหนาครับสวยครับแข้งขาดีครับ จะบอกสวยมากครับตัวนี้ครับดูครับ กินหญ้ากินฟางนี่ไม่เลือกครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับ ได้วัวเลี้ยงครับนี่ วัวบามัดผสมครับ หนังหนาๆตัวใหญ่ครับ กินหญ้ากินฟางนี่ ดีครับ นี่ก็ลมอาจจะแรงครับ โอ้ smooth ครับตัวนี้ครับ smooth แข้งขาดีครับ กีบเท้าสวยครับ หนังหนาครับลึกอยู่ครับนี่ ขาตกขาโถนไม่มีนะครับเนี่ย โอ้ยืนดีสวยงามครับ น่าเลี้ยงครับตัวนี้ครับ หนึ่งเดือนครับดูครับ หางยาวนี่ลากดินเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นี่ ท้ายครับ ลำตัวนี่เป็นทรงสี่เหลี่ยมครับสวยงาม สาวท้องแรกครับ ย้อนแสง อ่าสวยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ